ตาล ธรรมชาติที่สุด นี่คือธรรมชาติเธอ นี่เป็นสวนเลยนะ เป็นสวนตาลเลยจ้ะ สวนตาลตะโนดเลยจ้ะ ต้นตาลทั้งนั้นไม่มีต้นอื่นผสมเลยจ้ะ สงขลาของจังหวัดสงขลา ฉันจะให้ดูชัดๆ อยากให้พวกเธอดู ธรรมชาติสงขลา ต้นตาลทั้งนั้นนะจ๊ะ ต้นตาลทั้งนั้น อันนี้เขาทำน้ำตาล ทำน้ำตาล แล้วก็แปรรูปน้ำตาล แล้วก็นำมีน้ำส้มโหนด แล้วก็ลูกมันที่เขาแปรรูปจริงๆนะจ๊ะ ทำเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านเลยเนี่ย มันเยอะ ไม่มีต้นสองต้นไม่มีอ่ะ มีเยอะๆเลยจ้ะ สวยงาม ธรรมชาติสวยงามเสมอจ้ะ ร้อนมาก คนไทยก็ร้อนมาก ร้อนเหลือเกิน เพื่อจะให้เราได้ดูกัน ว่าธรรมชาติของสงขลาประมาณนี้จ้า ต้นตาล สวยค่ะ ธรรมชาติสวยงามเขาเสมอเขาบอกแล้ว ช่วยในเรื่องผ่อนคลาย ได้มาบุกธรรมชาติ สุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะ เป็นต้นตาลทั้งหมดเลยจ้ะ ไม่มีอะไรผสมเลยนะ ต้นตาลทั้งหมด ถ่ายให้นิ่ง คนดูจะได้ไม่มึน ถ้าว่าดูแล้วมึนหัวก็ขอโทษขออภัยนะคะ เรายังมือใหม่อยู่เลย ช่องสาอาหารใต้ยังมือใหม่มากๆค่ะ ค่อยหัดค่อยเป็นค่อยไป ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องสาอาหารใต้ร้อยแรงค่ะ สาอาหารใต้พิมพ์ SA เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยอาหารใต้ร้อยแรง ขอบคุณนะคะ ที่เข้าติดตามเข้ารับชมเข้ามาให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณค่ะ ดูธรรมชาติกันไปเพลินๆ